หัก มันหนัก อืม เฮ้ย ดูเอา สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ช่วงนี้ช่วงถนอมอาหารนะคะ นี่ดอกกะหล่ำ ไอ้บรอกโคลี เดี๋ยวจะลวกแช่แข็งไว้ ส่วนอันนี้ ดอกกะหล่ำนะคะ มาในระหว่างรอก็จะเอา จานออกจากเครื่องนะคะ อันนี้ก็คือ ไอ้ น้ำยา มันเป็นก้อนนะเนาะเหมือนแฟบเหมือนอะไรนะที่ล้าง อันนี้ก็ใส่จานใหม่ลงไปนะคะ จานใหม่จานที่เรากินข้าวนี่แหละ ไปทีนี้ก็จะทำกับข้าวให้แฟนยายกินก่อน นี่นะคะกับข้าวแฟนยาย ไก่ทอด มันไอ เอ่อดอกกระหล่ำชุบแป้งทอด ถั่วชุบแป้งทอด แล้วก็มะเขือเทศ นิดนึง นี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆ เนาะ น่ากินไหม ไปทีนี้เราเข้าสวนไปหา ผักอะไรมากินกันยายยังไม่รู้หรอกว่ากินอะไรเข้าสวนไปก่อนเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวมันจะคิดออกเอง เพอเพอก็เก็บแตงกวามากินกับ น้ำพริกปลาร้า <laughs> ก่อนจะไปแวะชมธรรมชาติที่สวยงามเพื่อนๆดู ทั้งผีเสื้อทั้งผึ้ง นี่ดอก ลาเวนเดอร์ ดูดิเนี่ย ผีเสื้อผึ้งชอบชอบนี่ เห็นไหม หาดูยากเนาะ ธรรมชาติแบบนี้หาดูยากนะ โอ้ย ดูมันแรง ดูหญ้าเพื่อนๆเอ้ย ดูหญ้าเอา แรงมากเลย อากาศร้อน สามสิบสอง สามสิบสามองศาเพื่อนๆ โอ้โห ดู ดู มะเขือเทศยายมันหนัก โอ้ย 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 อะไรเนี่ยเพื่อนๆ ไม่ใช่หนูกัดของยายอีกแล้วเหรอ โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย หัก โอ้ย หัก โอ้ย เพื่อนๆ โอ้ย อยากจะร้องไห้เพื่อนๆ นี่ โอ้ย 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 เพื่อนๆ ทำอะไรกิน หัก มันหนัก อืม เฮ้ย ดูเอา ดูเอา หมดอารมณ์เลย หมดอารมณ์เลย ไม่หิวแล้วข้าวเนี่ย <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันนี่ ร่วงลงมาเห็นไหม ยายไปเอากรรไกรมาตัดก่อน นี่ มันหนักเห็นไหม มันม้วนลงไปแล้วนี่ <laughs> มันหนัก ดูมันขดตัวนี่ ต้นมัน นี่ นี่ มันขดตัว มันหนัก โอ้ย มันคงไม่กินแล้วข้าว อารมณ์เสีย เดี๋ยวจะเอากรรไกรมาตัดแล้วนี่ ตัดใบก่อน อู้ มาในนี้ร้อนมากเลยเพื่อนๆ อบอ้าว ตัดยอดมะเขือเทศออก ตัดยอดออกเลย ไหน นี่ เอาไว้ก็ ไม่ได้จะกินลูกหรอก โอ้ย เพื่อน ว้าย น่าเสียดายเนาะ มันนั้นมันอยู่กับ มันเยอะเกินนี่ หักจากตรงนี้ อันนี้แขนงมันยายก็เลยเก็บไว้นี่แขนงมัน ส่วนอันนี้ ส่วนอันนี้ก็นี่ จะอยู่รอดหรือเปล่านี่ โอ้โหดูดิ ส่วนอันนี้กันนี่ ต้นหนึ่งนะเนี่ยนี่ลูกใหญ่ๆนี่ มันแกกแตกเป็นสามกิ่ง มะระก็สองลูกลูกนี้จะเอาไว้ ทำพันธุ์นะจะเก็บลูกนู้นไปกิน ก็จะมีลูกเล็กๆตามมานะ พอได้กินอยู่ ต้นเดียวในบ้านผักนะ คนสุดท้ายไม่ได้กินแล้วข้าว เห็นฟักทองดูเห็นผัก มันร้อนเดี๋ยวจะรดน้ำผักก่อน ชอบมา
Oh, du, alles kaputt machen.
แฟน ยายก็ <laughs> แฟนยายก็ไปตักน้ำรดต้นผลไม้ด้านโน้นเพิ่งมา ฮะ
Siam?
เสียทำเสียไอ้นอทำเสียอะไรนะเสีย
Okay, Schluss für mich. Zu heiß.
ไอ้ยอไม่ชอบดูชอบมา แฟนยายบอกเสียมเสียม เสียเสียบอกเสีย ทำเสียเสียหาย ไปตักน้ำรดต้นผลไม้นะเข้าบ้านไปแล้ว ร้อนก็ร้อน ยายก็เดี๋ยว มันสงสารมันเนาะอืมนนตะกร้าแขวนไว้ข้างบน ยังไม่หิวเท่าไหร่ได้ยายขอรดก่อน ร้อนเพื่อนๆไม่ได้กงไม่ได้กินหรอก <laughs> ข้าว กินผลไม้แทนแล้วกัน รองน้ำใส่กะละมังไว้ ในระหว่างที่รอง เก็บผลไม้กินกัน อืม ยายบางทีกินรอบเดียวข้าวนะ เดี๋ยวก็จะเดินไปดูแอปริคอตอีก มันมีไม่เยอะหรอกคุณเพื่อน มันจะหมดแล้วแอปริคอตเดี๋ยวมันก็ เก็บกินทีละลูกสองลูก <laughs> บลูเบอรี่ ดูเพื่อนๆ รถไปรถมาก็ได้รถทั้งสวนเลยดูนี่ รถอันนู้นนิดอันนี้หน่อยก็เห็นมันดูดิเพื่อนๆ มันเหี่ยวเนาะ สงสาร ก็เลยเจ้าของไม่ต้องกินหรอกข้าวนะ <laughs> รดผักไปก่อน รดไปรดมาก็เปิดน้ำใส่กะละมังก็ เอ่อ กินข้าว เอ้ย กิน กินผลไม้รอ หาผลไม้กินรอ เดี๋ยวอันนี้เต็มก็ จะมารดตรงนี้ต่อนี่ กำลังว่าจะไป พอเห็นยอดมะเขือเทศ เหี่ยวเหี่ยว เดี๋ยวรดมะเขือเทศต่อ เอ้ยไม่ต้องได้กินหรอกคงข้าววันนี้ รดหมดแล้วนี่ แต่มองไปเห็นยอดมะเขือเทศ แล้วรดมะเขือเทศอีก มา มาเก็บลูกแอปริคอตกิน แทนข้าวเที่ยงไปวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเย็นๆค่อยไปกิน ข้าวเย็น อากาศร้อนๆด้วยแหละเพื่อนๆไม่รู้จะกินอะไร มันเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆก็อย่างเงี้ยแหละมาเก็บไปกินทีละนิดทีละหน่อย นี่ โอ้น่ะโอ้ยนึกว่าหมดแล้ว สดๆจากต้นนะคะ ร้อน มาเพื่อนๆจะถอดเสื้อออกก็ เดี๋ยวดำ <laughs> เดี๋ยวสักพักก็ได้เวลากินข้าวเย็นแล้วเพื่อนๆ อืม หวานฉ่ำนะ ลูกแอปริคอตเอ้ยลูกพีช สี่ลูกอยู่ในบนต้น อันนี้ไม่ค่อยอร่อย จืด เหมือนกับว่าเขาสุกไม่สมบูรณ์อะ ลูกเล็ก หลบแดด ไม่รู้เอาหมวกไปทิ้งตรงไหน นี่ยังแข็งอยู่ ยังแข็งอยู่ ยังแข็งอยู่ สี่ลูกไป ไปต่อ <laughs> ไปหาอะไรกินต่อ เพื่อนๆสองทุ่มครึ่งนะ ยายมาทำงานต่อ นี่ มาตัด ต้นไอ้นี่ต่อเพื่อที่เราจะได้รดน้ำ <laughs> ตะกร้ายายยังอยู่ ไปกินข้าวแล้ว ยายกินกับไอ้นั่น อ่า ไก่ทอดกับน้ำพริกปลาร้ากับแตงเนาะ นี่ นี่กิ่งพริกก็ล้ม เดี๋ยวจะมายกขึ้นนี่ พริกยาย ผูกไว้ให้ดี ไม่งั้นเดี๋ยว ตัวทากกินของยายหมด